เพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม
เย้
เย้ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่มหกรรมลดราคาสุดพิเศษกับแคมเปญเพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจ
ความสุขใจได้สุดคุ
ได้สุดคุ้
้
ม
มพบกับแคมเปญ Payday รับวันเงินเดือนออกค่ะ
วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 2 ค่ะ
นี่เลยค่ะซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่จำนวน 2 ขวดค่ะแต่จ่ายในราคาเพียง 1,399 บาทเท่านั้น
โอ้โห ความคุ้มค่ายังไม่หมดเท่านั้นนะคะ แถมไปเลยค่ะซุปเปอร์เพียว 1 ขวด พร้อมกับเพียวผงอีก 1 ซองค่ะ
โอ้โหและที่สำคัญค่ะคุณสมบัติของเขาไม่ธรรมดาค่ะกับโปรโมชั่นนี้ซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่ค่ะเขารวมทั้งวัคซีนแล้วก็วิตามินอยู่ในขวดเดียวกันเรียบร้อยแล้วทั้งบำรุงแล้วก็เสริมในเรื่องของการป้องกันโรคแมลงศัตรูพืชครบจบอยู่ในนี้เรียบร้อยเลยค่ะ
โอ้โห คุณสมบัติดีงามขนาดนี้คุณผู้ชมรอช้าไม่ได้แล้วนะคะ กับโปรโมชั่น Payday ซื้อ 2 แถม 2 ค่ะ ซื้อซุปเปอร์เพียว 2 ขวด ราคาปกติอยู่ที่ 3,970 บาทค่ะ แต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 1,399 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกับของแถมซุปเปอร์เพียวอีก 1 ขวดค่ะ และเพียวผงอีก 1 ซองค่ะ
โอ้โหอย่างที่น้องกิฟบอกเลยนะคะสำหรับตัวเพียวผงค่ะตัวนี้นะต้องบอกเลยค่ะเขาเป็นอาหารเสริมสำหรับพืชค่ะบำรุงต้นบำรุงใบครบจบอยู่ในนี้เรียบร้อยเลยค่ะ
โอ้โห โปรโมชั่นนี้รอช้าไม่ได้แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะเขามีเวลาจำกัดค่ะ เพียงแค่ 7 วันเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรีบๆกันหน่อยนะคะ คือวันที่ 25 ถึง 31 ตุลาคมนี้ค่ะ
และที่สำคัญค่ะจำกัดแค่เพียง100 ชุดเท่านั้นนะคะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นรอช้าไม่ได้แล้วนะคะ กับโปร Payday วันเงินเดือนออกโปรดีๆแบบนี้ซื้อ 2 แถม 2 แบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ
และที่สำคัญราคาต่ำกว่าทุนจริงๆค่ะจ่ายในราคาเพียง 1,399 บาทแต่ได้ครบจบอยู่ในนี้เรียบร้อยเล
โอ้โหเดี๋ยวกิฟมาย้ำโปรกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าค่ะซุปเปอร์เพียว
ย
2 ขวดค่ะ ราคาปกติ 3,970 บาทค่ะ แต่วันนี้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ 1,399 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกับของแถมซุปเปอร์เพียว 1 ขวด และเพียวผงอีก 1 ซองค่ะ
รีบตัดสินใจกันเลยนะคะเพราะว่ามีแค่เฉพาะโปรโมชั่น Payday รับเงินเดือนออกเท่านั้นค่ะ
แล้ววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ว่าเราจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรมาฝากอีกบ้างสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะ กับเพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้
ช็อปสุขใจได้สุดคุ้
ม
ม
เพียวช้อปปิ้ง Big Sale ช็อปสุขใจได้สุดคุ้ม